สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวของเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนาการพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับ PJW ไตรมาสที่หนึ่งปีหกสี่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท แจกวอร์เรนต์ผู้ถือหุ้นเดิม สามต่อหนึ่ง บริษัทปัญจวัฒนาพลาสติกจำกัดมหาชน หรือ PJW ในไตรมาสที่หนึ่งปีหกสี่มีกำไรสุทธิ สี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท กำไรสุทธิต่อหุ้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาท เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ สามสิบสี่จุดหก ล้านบาท กำไรสุทธิต่อหุ้น ศูนย์จุดศูนย์หก บาท ขณะที่ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทมีมติอนุมัติให้นำเสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้น เพื่อพิจารณาอนุมัติการออกใบสำคัญแสดงสิทธิที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัทครั้งที่หนึ่ง หรือ PJW Warrant หนึ่ง จำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หน่วย เพื่อจัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้น โดยไม่คิดมูลค่าอัตราการจัดสรรเท่ากับ สาม หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หน่วยสำคัญแสดงสิทธิ อายุ สาม ปีนับตั้งแต่วันที่ออกใบสำคัญแสดงสิทธิ หุ้นสามัญหนึ่งหุ้น ราคาใช้สิทธิหุ้นสามัญ สาม บาทต่อหุ้น เว้นแต่กรณีมีการปรับราคาใช้สิทธิตามเงื่อนไขของการปรับสิทธิ พร้อมทั้งให้ลดทุนจดทะเบียนของบริษัทจาก สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านสี่หมื่น บาท เป็น สองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท โดยวิธีการตัดหุ้นสามัญที่ยังไม่ได้นำออกจำหน่ายจำนวน ห้าสิบห้า หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท จากนั้นให้เพิ่มทุนจดทะเบียนของบริษัทเป็น สามร้อยแปดสิบสองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทโดยการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ ศูนย์จุดห้า บาท รวม เก้าสิบห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เพื่อรองรับการใช้สิทธิของใบสำคัญแสดงสิทธิ PJW Warrant หนึ่ง ทั้งนี้การดำเนินงานดังกล่าวเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและสร้างความแข็งแกร่งให้กับการยืดหยุ่นทางการเงินสำหรับการลงทุนในอนาคต และเพื่อสำรองเงินไว้ใช้เงินทุนหมุนเวียนของบริษัทมาก่อนที่ TWZ เซ็น MOU กับกาโตเฮาส์ร่วมมือพัฒนาผลิตกัญชงกัญชา นายกิติพงศ์กิติพัฒน์สอนกรรมการบริษัท TWZ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หรือ TWZ เปิดเผยว่า บริษัทได้เจรจาและลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือในการพัฒนาผลิตภัณฑ์กับบริษัทกาโตเฮาส์จำกัด หรือกาโตเฮาส์โดยทางบริษัทและบริษัทกัญญารักษ์เป็นผู้จัดหาและจัดจำหน่ายวัตถุดิบและร่วมกับบริษัทกาโตเฮาส์ในการพัฒนาผลิตทดลองและวิจัยสินค้าประเภทอาหารหรือประเภทอื่นๆตามที่ตกลงกัน ซึ่งมีส่วนผสมของพืชกัญชงกัญชา โดยที่ TWZ และกาโตเฮาส์จะสามารถใช้สูตรที่มีร่วมกันได้ และสามารถนำไปใช้กับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของแต่ละฝ่าย ทั้งนี้หากบริษัทจะผลิตสินค้าเองก็สามารถให้กาโตเฮาส์ทำหน้าที่เป็น โอ อี เอ็ม ให้กับบริษัทได้อีกด้วยทั้งนี้จะบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าวก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขของบริษัท สัญญาที่เกี่ยวกับความร่วมมือในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีกำหนดระยะเวลา สอง ปี ซึ่งคู่สัญญาจะพิจารณาและเจรจาในเงื่อนไขต่างๆ และอาจลงนามในสัญญาเพิ่มเติมต่อไป ซึ่งหากมีความคืบหน้าใดๆจะแจ้งให้ตลาดหลักทรัพย์ทราบเป็นลำดับถัดไป และ NWR เผยกิจการร่วมค้า NWUR และ เอ วี พี คว้างานก่อสร้างทางเชื่อม skywalk โรงพยาบาลจุฬาภรณ์กับสถานีหลักสี่ตามพระดำริ มูลค่ารวม สองร้อยสามสิบแปดจุดสองสอง ล้านบาท บริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชนหรือ NWR ขอแจ้งให้ทราบว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจการร่วมค้า NWUR เอ วี พี ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชนหรือ NWR และบริษัท Advanced Prefab จำกัดหรือ เอ วี พี ได้ร่วมลงนามในสัญญาณก่อสร้างกับการรถไฟแห่งประเทศไทย โครงการก่อสร้างทางเชื่อมต่อทางเชื่อม skywalk ระหว่างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กับสถานีหลักสี่ตามพระดำริ ทั้งนี้มูลค่าโครงการ สองร้อยสามสิบแปดล้านสองแสนสองหมื่นบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม สัดส่วน NWR อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อย บาท สัดส่วน เอ วี พี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบหกล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท โดยมีระยะเวลาก่อสร้าง สองร้อยสี่สิบ วันนับจากวันที่แจ้งให้เริ่มงาน และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งชมหลัง YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ